สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้าสู่ Channel LunaStyle นะคะ วันนี้เราก็มากันใน Pick a Card นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ Pick a Card ในสัปดาห์นี้นะคะ ในหัวข้อที่ว่านะคะ ในใจเขายังมีเราอยู่ไหมนะคะ เป็นหัวข้อที่ถูก request มาค่อนข้างเยอะนะคะ ว่าทำให้หน่อยค่ะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ คนที่มีคนคุยอยู่ หรือคนที่กำลังโสดอยู่ หรือว่าคนที่ กำลังมีปัญหาในเรื่องความรักนะคะ มาเล่น pick a card ในหัวข้อนี้ได้นะคะ ในหัวข้อที่ว่าในใจเขายังมีเราอยู่ไหมนะคะลูน่าขอบอกก่อนนะ เริ่มต้นเลยนะคะ การเล่น pick a card เป็นการเล่นแบบ general reading นะคะ เป็นการเล่นเหมือนแบบฝรั่งนะคะ ที่เป็นการคล้ายๆเล่นเหมือนเกมทายใจนะคะ ลองทายจากตามกองที่เราเลือกนั้นๆนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ อย่าเพิ่งไปซีเรียสกับคำตอบที่จะได้นะ ถ้าสมมุติว่าคำตอบมันไม่ดีนะคะ มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้ หรือมันอาจจะเป็นแค่เขาเรียกว่าอะไร เป็นไกด์นำทางนะคะ ให้ pick a card นี้เป็นเหมือนไกด์นำทาง คอยบอก คอยแนะนำเรา คอยแนะแนวเรา อย่างนี้ดีกว่านะคะ อย่าไปอินกับจริงจังมากนะคะ ยังไงก็ เรามาเล่นกันดีกว่าเลยนะคะเนาะ ในหัวข้อนี้นะคะ ลูน่าจะให้เลือก 3 กองนะคะ กองแรกคือกองที่ 1 กองนี้ใช้หินสัญลักษณ์คือหินนิลดำนะคะ กองที่ 2 คือกองตรงกลาง กองที่ 2 ใช้หินสัญลักษณ์คือคริสตัลนะคะ แล้วกองสุดท้ายคือนะคะ amethyst นะคะใช้หินสัญลักษณ์ amethyst นะคะ เป็นกองที่ 3 กองนี้นะคะ ดังนั้นเลยเดี๋ยวพี่ลูน่านะจะให้ทุกคนนะคะทำสมาธินะคะ จดจ่อกับไพ่ที่คุณดึงดูดนะคะ เป็นกองไหนๆที่เกิดมาแล้วนะคะ หรือหินสัญลักษณ์ใดๆก็ได้ที่ดึงดูดคุณค่ะ ลองเลือกมานะคะ 1 กองแล้วลูน่าจะมาอ่านคำทำนายให้นะคะ โอเคนะคะ ลูน่าให้ทุกคน มีสมาธิจดจ่อกับไพ่ก่อนนะคะ เดี๋ยวลูน่ามาเฉลยค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนก็คงจะได้คำตอบนะคะ จากไพ่นะ3กองที่คุณเลือกไว้แล้วนะคะ ลูน่าจะมาเฉลยทีละกองเลยนะคะ ขอเลือกเฉลยกองที่1ก่อนนะคะ กองที่1นะคะ คือหินนิลดำ ใครเลือกไว้เอ่ยนะคะ ยังไงเดี๋ยวลูน่าจะพอสเป็นเวลาให้นะคะ ว่าใครเลือกกองไหนจะได้ไม่ต้องดูทุกอันนะคะ เพราะว่าจะได้ทราบเนาะ โอเคนะคะ ใครที่เลือกกองที่1ไพ่ขึ้นมานะคะ ในใจเขามีเราหรือเปล่านะคะ ได้มาให้ออราเคิลหมายเลข27นะคะ ได้อิง Knight of Cups นะคะ แล้วก็ได้ไพ่2ถ้วยค่ะ ถามว่าในใจเขายังมีเราหรือไหม เขาในใจเขานะคะ มีเรานะ 100% เต็มเลยนะคะ ยังคิดถึงเราอยู่เสมอ ยังคิดถึงเราตลอดเวลานะคะคิดถึงเวลาดีๆที่อยู่ด้วยกันนะคะโมเมนต์ดีๆที่ทำอะไรร่วมกันนะคะทำอะไรร่วมกันคิดในเรื่องของสิ่งดีๆสิ่งที่เคยทำร่วมกันกิจกรรมที่เคยทำร่วมกันหรืออยากจะเจอค่ะเขาอยากจะเจอเขาคิดถึงจนอยากเจอเลยนะคะไพ่ขึ้นมาอย่างนั้นอยากเจอนะคะอยากแลกเปลี่ยนความรู้สึกอารมณ์นะคะอยากจะถามว่าคุณสบายดีไหมเป็นยังไงบ้างถ้าตอนนี้อยู่ด้วยกันหรือ มีปัญหากันนะคะเขาจะกลับมาคืนดีคุณนะคะกลับมาพูดคุยดีๆกับคุณนะคะเขารู้สึกดีมากเลยที่มีคุณอยู่ในใจเขาเขามองเห็นคุณเป็นสิ่งของมีค่าเป็น สิ่งที่มีค่าเป็นมูลค่าทางจิตใจนะคะเป็นเหมือนครึ่งหนึ่งของเขาที่ขาดหายไปเขาอยากจะเติมเต็มด้วยกันกับคุณนะคะอยากเติมเต็มโดยที่มีคุณอยู่ในนั้นอยู่ในความคิดของเขานะคะดังนั้นแล้วนะคะเขาคิดถึงคุณมากเลยค่ะนะคะอยากจะมีคุณอยู่ในใจแล้วก็ตอนนี้ก็คงจะแบบว่าอยากเจอคุณเหลือเกินถ้ายังได้เจอกันขอให้ได้เจอภายในเร็วนี้ด้วยนะคะโอเคนะสำหรับกองที่1นะคะ อ้าวเป็นยังไงกันบ้างเนาะเดี๋ยวต่อไปเป็นกองที่2นะคะกองที่2ใครเลือกคริสตัลไว้นะคะเรามาดูกันค่ะคำตอบของคริสตัลนะคะจะตอบเราว่ายังไงบ้างนะคะได้ไพ่หมายเลข35ค่ะ ในไพ่ Six of Cups นะคะได้ไพ่ นะ7ถ้วยนะคะไพ่ขึ้นมาบอกกับเราว่านะคะตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้ติดต่อคุณหรือเปล่าหรือห่างไกลกันนะคะไม่ได้ติดต่อกันหรือห่างไกลกันหรือไม่ได้ติดต่อกันเลยตอนนี้เขาถามว่าในใจคุณมีในใจเขามีคุณไหมมีเรานะคะมีเราอยู่ในนั้นเขาพยายามที่จะ ส่องนะคะหมายถึงว่ามองหาคุณ คอยติดตามคุณคอยมองหาคุณว่าคุณอยู่ไหนทำอะไรอยู่กับใครนะคะถ้าเป็นคู่ที่เลิกกันไปแล้วนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมา return คุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอาจจะเป็นหรือคนที่โสดอยู่นะคะอาจจะได้คู่ที่เป็นคนที่ต่างอายุกันหน่อยนึงอาจจะเป็นลักษณะพี่น้องหรือว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันอะไรลักษณะแบบนี้นะคะในใจเขายังคิดถึงคุณนะคะ 80% ในตอนนี้นะคะเขาจ้องที่จะตามหาคุณแล้วก็มองส่องคุณนะคะใน โซเชียลอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าที่ต่างๆหรือที่ที่มีเพื่อนคุณหรือที่ที่คุณมีคุณคอยเดินผ่านหรือคุณผ่านตรงนั้นบ่อยๆหรือเป็นที่ที่คุณไปบ่อยๆนะคะเขาอยากจะไปตรงนั้นหรือบางทีเขาไปแล้วเขาไปนึกถึงโมเมนต์นั้นนะคะที่เคยไปกับคุณหรือนึกถึงโมเมนต์ที่คุณอยู่ตรงนั้นแล้วเขาก็รู้สึกดีนะคะเขาอยากจะมีคุณอยู่ในนั้นเขามีคุณอยู่ในใจเขาคิดถึงบางครั้งก็ฝันถึงด้วยนะคะฝันถึงคิดถึงนะคะฝันถึงคิดถึงคุณว่า คุณจะเป็นยังไงกับเขาและจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้นะคะเนาะในไพ่กองที่2บอกมากๆ มากๆเลยในเรื่องของคนที่ถ้ามีปัญหากันอยู่ตกลงกันไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะกลับมาคืนดีกันนะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะหรือเป็นคนที่คนคุยแฟนเก่าอะไรเงี้ยมีเกณฑ์ที่จะ retweet กันหรือหมายถึงว่า return กันเกิดขึ้นด้วยนะคะมีการ return กันเกิดขึ้นด้วยดังนั้นแล้วนะคะเขามีคุณอยู่ในใจค่ะนะคะประมาณ 80% แล้วล่ะนะคะเขารอเพียงแค่ว่าคุณน่ะจะตอบกลับมาหรือเปล่านะคะโอเคต่อไปนะคะเป็นไพ่กองที่3อ้าวมาดูกันค่ะไพ่กองที่3จะบอกไงกับเรานะคะสำหรับคนที่เลือกหิน amethyst นะคะเรามาดูกันนะคะไพ่กองที่3เนาะเขาคิดยังไงกับคุณในใจเขายังมีคุณอยู่ไหมนะคะไพ่ขึ้นมาบอกว่านะคะหมายเลข57เนาะ หมายเลข Eight of Cups นะคะหมายเลข Eight of Cups แล้วก็ไพ่ Hermit ค่ะเขาตอนนี้เขาย่ำแย่มากเลยนะคะในสถานภาพในความรู้สึกของเขาในใจเขารู้สึกเจ็บปวดค่ะนะคะรู้สึกเจ็บปวดรู้สึกเหมือนทรมานมากนะคะทรมานนะคะเจ็บปวดทรมานเหมือนบอกใครก็ไม่ได้อึดอัดนะคะแล้วก็รู้สึกเจ็บปวดใจเขาอยากจะเดินหนีจากความสัมพันธ์ตรงนี้อาจจะไปอย่างเงียบๆนะคะอาจจะไปอย่างเงียบๆไม่บอกให้คุณรู้หรือ อยู่ดีๆก็เงียบหายไปเลยนะคะเพราะว่าสิ่งที่เขาได้รับหรือสิ่งที่เขาเจอมันคือความทรมานหรือความเจ็บปวดที่เขาได้รับเขาเลยรู้สึกว่าเจ็บปวดจังขอห่างไปได้ไหมหรือว่าอยู่เงียบๆสักพักก่อนได้ไหมนะคะไพ่มันขึ้นมาอย่างนี้ว่าเขาอาจจะเดินออกจากความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะไม่รู้สิเขาอยากจะห่างไปนะคะเขารู้สึกว่าอยากอยู่เงียบๆในตอนนี้นะคะใครอย่าเพิ่งมายุ่งกับเขาเลยเขาขออยู่เงียบๆใช้สติก่อนนะคะใช้อยู่กับตัวเองก่อนเพื่ออยากจะรู้ว่าตัวเองเป็นยังไงกันแน่นะคะแต่ตอนนี้ที่ไพ่ขึ้นมานั่นคือเขามีความเจ็บปวดอยู่ในใจนะคะในใจละเขายังไม่มีเรานะคะพอมีเราปุ๊บเขาก็เจ็บปวดนะคะเกิดขึ้นนะคะดังนั้นเองเนาะ ให้โอกาสเขาให้เวลาเขานะคะได้คิดไตร่ตรองนะคะให้โอกาสเขาได้ทบทวนตัวเองและตัวเราด้วยนะคะได้ทบทวนตัวเองซึ่งกันและกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะเดินต่อไปกับเขาได้ไหมหรือจะเกิดขึ้นเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะเขาอาจจะเดินไปจากเราแต่เขาคงไม่พูดนะแต่เขาจะเป็นลักษณะของเดินจากเราอย่างเงียบๆนะคะค่อยๆเฟดตัวออกไปนะคะเขาเพื่อจะไปคิดนะคิดกับตัวเองว่าเขาควรจะอยู่ในใจเราดีไหมเขาจะเป็นอย่างนี้มันจะดีหรือเปล่านะคะในความสัมพันธ์นี้มันควรมีเขาไหมในใจ ของเรานะคะหรือในความสัมพันธ์นี้เขาควรมีเราอยู่ในใจของเราในใจของเขาหรือเปล่านะคะโอเคเนาะ สำหรับ3กองนะคะโอเค ครบแล้วนะคะเดี๋ยวลูน่าจะขอ นะคะเดี๋ยวลูน่าจะขอ สรุปให้เพื่อนๆฟังนะคะสำหรับ3กองนะคะที่เพื่อนๆเลือกกันนะคะสำหรับกองแรกนะคะเขามีใจให้เราหรือเปล่าในใจเขานั้นมีเรา 100% เลยนะคะคิดถึงเราอยากอยู่ใกล้เราอยากจะมอบความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะคะอยากที่จะทำทุกอย่างให้เราสนใจเขานะคะมีเราอยู่ในใจนะคะสำหรับกองที่2เองนะคะถามว่ามีเราหรือเปล่านะคะมีเรา 80% เขาพยายามส่องนะคะพยายามมองหาเราพยายามอยากจะให้เราอยู่ในความสัมพันธ์ของเขาอยากจะมีเราอยู่ในนั้นด้วยเป็นหนึ่งในความสัมพันธ์นั้นๆนะคะหรือคนที่กำลังรอคอยข่าวดีเขาอาจจะกลับมาหาคุณนะสำหรับคนที่ไม่ได้คุยกันนานนะคะเขาจะกลับมาหาคุณมีสัญญาณเขาอาจจะฝันถึงคุณหรือคุณฝันถึงเขาหรือคุณมีสัญญาณอะไรบางอย่างไม่รู้นะคะที่รู้สึกว่าเขาอยากจะกลับมาหรือเขาเนี่ยหรือคุณคิดถึงเขามากเหลือเกินนะคะมันเป็นอาจจะเป็นเรื่องของกระแสจิตผูกพันนะคะที่เขายังอยากมีเราอยู่เขามีเราอยู่ในใจนะคะแล้วเขาก็คิดเสมอนะคะว่าถ้าเขามีโอกาสเขาจะกลับมานะคะสำหรับไพ่กองสุดท้ายกองที่3นะคะใครที่เลือกหินอเมทิสไว้นะคะไพ่ขึ้นมาบอกว่าตอนนี้เขาเครียดมากเลยเขาเจ็บปวดและทรมานกับความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้น เขายังคิดมีเราทีไรเขาก็เจ็บปวดใจนะคะเขาอยากอาจจะขอแยกความสัมพันธ์นั้นออกไปนะคะเขาอาจจะเดินทางหนีออกไปหรือว่าหายตัวออกไปอย่างเงียบๆเฟดตัวออกไปอย่างเงียบๆนะคะเพื่อจะไปทบทวนค่ะว่า สุดท้ายแล้วมีเราอยู่ในใจเขาจะสบายใจขึ้นหรือเปล่าหรือเขาจะรู้สึกยังไงที่เกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะเนาะให้เวลาเขาหน่อยละกันเนาะตรงนี้ในความสัมพันธ์ของไพ่ใบที่3นะคะ โอเคก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ3กองนะคะในหัวข้อวันนี้นะคะในหัวข้อที่ว่าในใจเขายังมีเราอยู่ไหมนะคะยังไงบ้างเพื่อนๆได้คำตอบในแบบไหนนะคะยังไงคอมเมนต์กันได้นะคะด้านล่างนี้เลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะใครที่ได้คำตอบไม่ค่อยดีหน่อยอย่าเพิ่งซีเรียสนะคะเนาะเป็นการดูแบบ general reading นะคะดังนั้นเองยังไม่อย่าเพิ่งไปเครียดมันเป็นเหมือนเกมทายใจถ้าไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะเป็นการดูแบบโดยรวมนะคะดูองค์รวมดูโดยรวมดูสภาพแวดล้อมรวมๆนะคะดังนั้นแล้วนะถ้าใคร นะคะอยากจะดู แบบละเอียดมากขึ้นหรือเจาะลึกมากขึ้นนะคะ คุยกับลูน่าได้นะคะทาง inbox ข้างล่างลูน่าจะทิ้ง description box นะคะทิ้งที่ติดต่อไว้นะคะเป็น LINE นะคะไปดูส่วนตัวกับลูน่าได้นะคะแต่สำหรับตรงนี้แล้วเนี่ยเรามาดูกันมาเล่นกันสนุกสนุกเนาะอย่าซีเรียสกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือคำตอบที่ได้มากเกินไปนะคะจนไม่เป็นอันทำอะไรเนาะค่ะโอเคลูน่าก็พูดเยอะแล้วในสัปดาห์นี้นะคะเอาไว้ในครั้งหน้าใครมีหัวข้อใดๆนะคะสามารถทิ้ง ลิงก์ตรงนี้นะคะลูน่าจะให้ลิงก์ไว้มาโหวตกันได้นะคะว่าอยากได้หัวข้ออะไรกลับไปอีกนะคะลูน่าจะทำให้เพื่อนๆอีกนะคะยังไงลูน่าต้องไปก่อนละเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ มีสติกับการใช้ชีวิตและใช้ชีวิตอย่างมีสตินะทุกคนนะคะสุดท้ายแล้วนะคะไม่มีใครค่ะรักเราไปมากกว่าเรารักตัวเองนะคะลูน่าไปก่อนแล้วค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณทุกๆการกดติดตามค่ะบ๊ายบายนะคะ